จากสถานการณ์ที่พื้นที่หลายจังหวัดในประเทศไทยได้ประสบกับมหาอุทกภัยในระหว่างเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนที่ผ่านมา สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนตลอดจนวัดวาอารามเป็นอย่างมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นคืออำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท
ติดตามสถานการณ์ด่วนที่จังหวัดชัยนาทกันนะครับ บริเวณพื้นที่ถนนระหว่างอำเภอเมือง เชื่อมต่อไปยังอำเภอมโนรมของจังหวัดชัยนาทด้านหลังนี้นะครับ ปริมาณน้ำสูงมากจน บริเวณคันดินเนี่ยเปิดเป็นประมาณ 5 เมตร น้ำนั้นได้ทะลักเข้ามาท่วมพื้นที่ในเขตเมืองและอำเภอมโนรมนะครับ
จากปัญหาดังกล่าว นอกจากจะสร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนและวัดวาอารามแล้ว ยังส่งผลให้หลายๆวัดเป็นวัดที่ตกกฐิน เนื่องจากเจ้าภาพที่จองกฐินไว้ไม่สามารถเดินทางมาทอดกฐินได้ งานนี้จึงเกิดฮีโร่ตัวจิ๋วกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งพวกเขารวมตัวกันในนามของเด็กดี V-Star ชุมชน กลุ่มเยาวชนเพื่อสันติภาพ อำเภอมโนรม ซึ่งเด็กๆกลุ่มนี้ประเดิมผลงานเด่นชิ้นแรกด้วยการเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสัมฤทธิ์ ณ วัดคลองกลาง ตำบลวัดโคก อำเภอมโนรม โดยมีประธานกฐินคือเด็กชายวันเฉลิมใจสุข อายุ 14 ปี หลังจากงานทอดกฐินสัมฤทธิ์ด้วยหัวใจที่รักในพระพุทธศาสนา เด็กๆกลุ่มนี้จึงช่วยกันออกสำรวจความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นกับวัดต่างๆในอำเภอมโนรม ซึ่งจากการสำรวจเด็กๆพบว่าที่วัดพิกุลงามแห่งนี้อยู่ในภาวะที่น่าเป็นห่วง ต้องรีบช่วยกันฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนค่ะ งานนี้เด็กๆจึงปิ๊งไอเดียคิดจัดงานทอดผ้าป่าสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก โดยมีเด็กชายวันเฉลิมใจสุข ประธานกฐินคนเดิม มาเป็นประธานในการทอดผ้าป่าครั้งนี้ พร้อมทั้งรวมตัวกันอีกครั้ง เพื่อออกไปชักชวนผู้ใหญ่ใจดีให้มาเอาบุญใหญ่ด้วยกันค่ะ เมื่อได้ทราบข่าวว่าจะมีการทอดผ้าป่าสัมฤทธิ์ณวัดพิกุลงาม ชาวบ้านผู้ใหญ่ใจดีที่แม้ว่าจะเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วม ก็รีบมาช่วยเด็กๆ พัฒนาวัดและเตรียมงานทอดผ้าป่าอย่างขมักเขม้นค่ะ
น่าชื่นชมนะครับที่มีเด็กและเยาวชนได้ให้ความสนใจในงาน มีจิตอาสานะครับที่ได้ทำงานส่วนรวม อันนี้ก็จะเป็นการปลูกฝัง ค่านิยมของเด็กและเยาวชนของเรา ซึ่งต่อไปภายภาคหน้าคิดว่า เมืองไทยเราก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ก็น่าจะนำโครงการนี้นะครับไปประยุกต์ใช้นะครับในสภาพพื้นที่ของแต่ละแห่งนะครับ ก็นับว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
ดีใจมากมาร่วมกันนะพัฒนาวัดอะไรอย่างเงี้ย เด็กวันนี้เขาเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าเขาจะเป็นผู้นำชื่นใจชื่นใจป้าชื่นใจ ลืมน้ำที่ท่วมเห็นเด็ก <laughs> ดีใจอ่ะV-Star ดาวแห่งความดีจริงๆ
และตอนนี้พิธีทอดผ้าป่าสัมฤทธิ์ก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ งานนี้ผู้ใหญ่ใจดีหลายคนบอกว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเด็กๆมาช่วยกันจัดงานทอดผ้าป่า แถมยังทำได้ดีมากๆอีกด้วยค่ะ
อิมานิมะยัง ภันเต ปังสุกูลจีวรานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกูลจีวรานิ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ผ้าป่าสัมฤทธิ์ เด็กดี พัฒนาวัดพิกุลงาม จังหวัดชัยนาท
ก็รู้สึกดีใจที่ว่าเยาวชน ยังเข้าวัดเนี่ยนะก็ยังเป็นกำลังของพระศาสนาต่อไปในวันข้างหน้า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เยาวชนต่างๆโดยมากจะเหินห่างวัดกันมากดีใจมากเลยที่เด็กๆยังให้ความสำคัญกับวัดวาอารามนะ
ปรับปลื้ม <laughs> น้ำตาไหลเพราะว่าเด็กๆทุกคนแม้กระทั่งตัวน้องทุกคนตัวเด็กๆทุกคนที่มาทอดผ้าป่าครั้งนี้ตัวเองก็ประสบปัญหาอุทกภัยบ้านตัวเองก็น้ำท่วมบางคนก็ต้องอพยพหนีน้ำไปอยู่บนถนนนะครับไปนอนเต็นท์แต่เด็กๆทุกคนก็มีใจนะครับพอชักชวนเด็กมา ลุกไปช่วยกันพัฒนาวัดไปช่วยกัน ทอดผ้าป่าหาเงินนะมาช่วยวัดบอกบุญมาช่วยวัดเด็กๆทุกคนก็ไม่เคยขัดรวมไปถึงต้องขอบคุณพ่อแม่ของน้องๆของลูกๆทุกคนนะครับที่เต็มใจยินดีนะครับที่จะให้ลูกๆมาทำความดีด้วยกัน
รู้สึกดีใจนะครับที่ได้เป็นประธานผ้าป่าในครั้งนี้ครับผู้คนมาทำบุญแบบติดๆกันเลยครับบางคนก็กวักมือเรียกเลยครับบางคนก็มีเด็กๆแบบวิ่งออกมาพี่ๆแบบ ทำบุญด้วยครับมีความปลาบปลื้มใจมากเลยครับ
วันนี้ พวกเรา มาพัฒนาวัด และทอดผ้าป่าสัมฤทธิ์ณ วัดพิกุลงาม เอาบุญมาฝากหลวงพ่อ และเด็กดีV-Star ทั่วโลก ค่ะ สาธุ
เมื่อเสร็จจากงานทอดผ้าป่าสัมฤทธิ์ณวัดพิกุลงาม ในวันเดียวกันนั้นเด็กดีV-Starชุมชน กลุ่มเยาวชนเพื่อสันติภาพ อำเภอมโนรม ก็ได้เดินทางไปทอดผ้าป่าต่ออีกถึง 3 วัด อย่างสนุกสนานบุญบันเทิง จากเรื่องราวการทำความดีทั้งการทอดกฐินและทอดผ้าป่าสัมฤทธิ์ซึ่งในสภาวะวิกฤตการณ์น้ำท่วมอย่างนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และไม่เคยหวาดหวั่นต่ออุปสรรค เด็กๆกลุ่มนี้ยังคงยืนยันว่าจะทำดีต่อไปเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ